สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tangmo Go ค่ะ ตอนนี้แตงอยู่ที่สนามบินกระบี่นะคะ เดี๋ยวมาคอยติดตามกันนะคะว่า Tangmo Go จะพาไปเที่ยวไหนบ้าง ไปเที่ยวกันค่ะ เราจองรถไว้เดี๋ยวเราไปรับรถกันก่อนค่ะ ทริปนี้เราตั้งใจไปนอนที่เกาะพีพีคืนนึง แล้วกลับมานอนที่อ่าวนางอีกคืนค่ะ แต่ที่พีพีฝนตกหนักก็เลยเปลี่ยนใจไปเขาหลักแทน จากกระบี่ไปเขาหลักใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมง แนะนำเลยนะคะ ถ้าใครจะมาเขาหลักให้นั่งเครื่องมาลงที่ภูเก็ตจะสะดวกกว่าค่ะ ถึงเขาหลักแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันนะคะ ตอนนี้นะคะเราขับรถจากกระบี่มาที่เขาหลักเรียบร้อยแล้วค่ะ และตอนนี้ก็หิวมากเราเลยมาร้านประจำของเรานะคะ ชื่อร้านคนต้องสู้ค่ะ อยู่หาดบางสักที่เขาหลักนั่นเองค่ะ ด้านหน้าของแตงนะคะ มีอาหารพร้อมทานมากๆนะคะ วันนี้เรามาสั่งนะคะ อันนี้เลยค่ะข้าวผัดปูนะคะ และด้านนี้ก็คือเป็นลาบหมูค่ะ อันนี้นะคะส้มตำปูม้าค่ะ อร่อยรสจัดจัดมาก และอันนี้ก็จะเป็นผัดใบเหลียงกุ้งสดวุ้นเส้นด้วยค่ะ และที่นี่นะคะอยากจะบอกว่าบรรยากาศดีมาก เพราะด้านซ้ายมือของแตงค่ะ ด้านหน้าของเราก็จะเป็นทะเลติดทะเลมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีพนักงานต้อนรับค่ะ
อืม ถูกคนมา
เล่นอะไรไม่รู้ ตอนนี้แตงถึงโรงแรมแล้วค่ะ คืนนี้เรานอนกันที่โรงแรมเลอเมอริเดียนเขาหลักค่ะ มื้อเย็นวันนี้เรามากินร้านคุกกี่เหลาค่ะ ก๋วยเตี๋ยวหลอดเป็นก้อนมาพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะราดกระเทียมเจียวด้วย เมนูค่ะแห่ขึ้นทอดอันนี้อร่อยมาก เมนูนี้เป็นต้มยำกุ้งน้ำข้นค่ะ ใส่มะเขือเทศด้วย แต่จาน เมนูนี้เป็นปลากระพงราดพริกค่ะ แล้วค่ะกุ้งอบวุ้นเส้น แปลกตรงที่มีไข่ด้วยค่ะ เดี๋ยวจะเจาะเลย ว้าว น่ากินมาก เมนูนี้ไม่เคยกินค่ะ ลองสั่งดูเห็นว่าเป็นอาหารขึ้นชื่อเขา ชื่อว่าไส้กรอกกุ้งสด ก็คล้ายๆเหมือนแห่กึ้นนั่นแหละนะนางว่า เดี๋ยวลองชิมก่อนจิ้มน้ำจิ้มบ๊วยค่ะ คล้ายๆทอดมันกุ้งด้วยอ่ะ อร่อยเนื้อเด้งๆ อร่อย ตบท้ายด้วยโอเอ๋วค่ะ ของหวานประจำภาคใต้ อันนี้เป็นวุ้นโอเอ๋ว ไม่กินถือว่ามาไม่ถึงนะ อร่อย ตอนนี้จากเขาหลักเราจะเข้าไปที่กระบี่นะคะ เราจะต้องผ่านเขาโดยการขึ้นเขานางหงส์ค่ะ ข้างๆก็จะมีหินถล่มลงมาด้วยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ลานปูดำค่ะ เดี๋ยวเราจะ นั่งเรือหางยาวไปเที่ยวที่เขาขนาบน้ำกันค่ะ เรานั่งเรือจากฝั่งนะคะมาที่เขาขนาบน้ำประมาณ 5 นาทีค่ะอ๋อลืมบอกไปเรา จ้างเรือหางยาวนะคะเขาคิดมาเขาขนาบน้ำที่เดียว 500 บาทค่ะ ตอนนี้นะคะตังก็มาถึงที่เขาขนาบน้ำแล้วนะคะ ก็คือด้านหลังก็จะเป็นประวัตินะคะว่าเป็นภูเขาที่เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดกระบี่นะคะแต่ว่าถ้าเกิดใครมาที่ตัวเมืองจังหวัดกระบี่นะคะควรมาเที่ยวที่นี่ค่ะก็จะมีเป็น เขาบอกมีเป็นโครงกระดูกมนุษย์ด้วยเชื่อว่าหลายร้อยปีคือมนุษย์อยู่ในนี้นะคะยังไงเดี๋ยวข้างบนค่ะ ไปค่ะ เหนื่อย <laughs> เดินขึ้นบันไดมานะคะ เมื่อกี้นี้เราก็จะเจอโถงแรกนะคะ เราก็จะเห็นหินงอกหินย้อยแล้วก็จะมีรูที่เป็นให้แสงเข้าให้อากาศเข้าด้านหน้าตรงนี้ด้วยค่ะหลังจากที่เราเดินขึ้นมานะคะ เราจะเห็นโถงแรกนะคะ คือโถงตรงนี้ก็จะเห็นหินงอกหินย้อยนะคะแล้ว ตรงนี้เป็นโครงกระดูกมนุษย์นะคะ ที่เขาได้จำลองเอาไว้โห ใหญ่มากเลยค่ะ หินงอกหินย้อยตรงนี้นะคะ มีลักษณะคล้าย จระเข้นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ เขาจำลองเครื่องปั้นดินเผาอาวุธเครื่องใช้ต่างๆในสมัยโบราณค่ะ และโซนนี้นะคะ ก็คือเป็นมุมจำลองภาพเขียนผนังภายในถ้ำ เป็นมนุษย์โบราณค่ะ มุมตรงนี้นะคะ เป็นการจำลองแหล่งพักพิงของทหารชาวญี่ปุ่นนะคะ ที่ยกพลขึ้นบกในประเทศไทยมาที่ตัวเมืองจังหวัดกระบี่แห่งนี้ค่ะ เราเดินตามทางมาเรื่อยๆเราก็จะเห็นซอกหนึ่งเห็นมีคนเข้าไปข้างในกัน เดี๋ยวเราจะเดินไปดูว่าข้างในมีอะไรค่ะ ลมโกรกดีมากเลยค่ะ ตรงนี้อะค่ะ พอมาถึงก็จะเป็นริมคลองเลยค่ะ โอ้ยเย็น ค่อยเย็นหน่อยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับการมาผจญภัยที่เขาขนาบน้ำตรงนี้นะคะ ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ <laughs> เหงื่อแตกโสมกายมาเป็นการเผาผลาญได้ดี ยังไงเดี๋ยวเราจะไปนั่งเรือหางยาวที่เรานั่งมากลับเข้าฝั่งกันค่ะ ลานปูดำค่ะ เป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ของเมืองกระบี่ค่ะ ค่ะมื้อเย็นวันนี้นะคะเรามาตามคำแนะนำของเจ้าถิ่นค่ะเรามาที่ร้านเรือนทิพย์สาขาคลองสนค่ะจากภาพบรรยากาศนะคะเป็นร้านอาหารที่ร่มรื่นแล้วก็มีคลองอยู่กลางร้านด้วยค่ะ มีต้นไม้นะคะเขียวขจีแล้วก็ร้านค่อนข้างใหญ่ วันนี้นะคะตังสั่งเมนูเป็นเมนูแนะนำของทางร้านเลยค่ะนั่นก็คือยำเรือนทิพย์นะคะหรือว่ายำลองกองนั่นเองค่ะ นี่ค่ะเป็นผลไม้ลองกองนะคะทำมาทำยำเดี๋ยวตังลองชิมก่อนชิมเลยนะ <laughs> อืม อร่อย เปรี้ยวหวานของผลไม้รสชาติดีค่ะ และอีกหนึ่งเมนูหอยที่ขาดไม่ได้และต้องสั่งนะคะนั่นก็คือหอยชักตีนค่ะ กับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะน่าทานมากและตรงนี้ค่ะเป็นใบเหลียงผัดไข่นะคะผัดมาได้แห้งแล้วก็เดี๋ยวจะบอกว่ากลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ อยากกินแล้ว รีวิวการกินหอยชักตีนค่ะสำหรับคนที่ยังไม่เคยทานแล้วก็ไม่รู้ว่าจะแกะยังไงนะคะนี่เลยค่ะชื่อของเขาคือหอยชักตีนใช่ไหมก็จะมีตีนดึงออกมาตรงนี้ค่ะแล้วก็ค่อยๆออกมานะคะเนื้อฉ่ำๆ แล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดที่อยู่ตรงหน้าตรงนี้แซ่บมากเลยค่ะ แล้วก็กิน ไม่ต้องกินหมดนะคะเหลือตีนไว้ด้วยค่ะอร่อย หวานกรอบ เมนูนี้ไม่สั่งไม่ได้นะคะถ้ามาที่ภาคใต้ค่ะเมนูนี้คือหมูฮ้องค่ะดูสิคะชิ้นหมูเขาหนามากค่ะ ที่ร้านเขามา ให้กับพริกน้ำปลาด้วยค่ะ เรามาเดินเล่นกันถนนคนเดินของที่นี่นะคะอยู่ที่มหาราชซอย8ค่ะถนนคนเดินเขาเปิดทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะมาค่ะ ถนนคนเดินที่นี่นะคะก็มีสินค้าหลากหลายประเภทมีทั้ง เสื้อผ้ากระเป๋าของที่ระลึกของฝากกางเกงช้างตรงนู้นก็มีนะแล้วก็โซนด้านนู้นก็จะเป็นพวกของกินค่ะ จากถนนคนเดินเมื่อกี้นะคะ มาเดินเล่นห้างค่ะ คือห้างโวค่ะ เป็นห้างประจำของตัวเมืองกระบี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกินโรตีค่ะ โรตีเจ้าดังค่ะ อยู่ข้างห้างโวก สั่งเรียบร้อยแล้วค่ะ โรตีข้างห้างโวกนะคะ สั่งไปคือโรตีไข่โรตีนิ่มแล้วก็โอวัลตินเย็น2แก้วค่ะ เดี๋ยวสั่งแล้วเดี๋ยวไปขอไปดูลอตเตอรี่แป๊บนึงค่ะ ใกล้วันหวยออกนะ โอวัลตินเย็นหวานน้อย2แก้วมาแล้วค่ะ โรตีแบบนิ่มมาแล้วค่ะ คือหน้าตาก็อ๋อ ธรรมดานะ แต่ว่า แป้งเขาอะเหนียวนุ่มนะ แล้วก็ราดด้วยนมข้น ไม่ใส่น้ำตาล อร่อยดีค่ะ ถนนเส้นอ่าวนางค่ะ ตอนนี้สองข้างทางมีร้านค้า แล้วก็มีนักท่องเที่ยว เดินเล่นกันขวักไขว่เลยค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หาดนพรัตน์ธาราค่ะ ที่กระบี่ค่ะโหอากาศยามเช้าช่างสดชื่นมากๆเลยค่ะ อากาศดีดีลมโกรกเลยค่ะ ตอนนี้เรามายืนชื่นชมอนุสาวรีย์หอยชักตีนค่ะ ตั้งอยู่บนหาดนพรัตน์ธาราที่กระบี่นะคะ หอยชักตีนเขาจะมีรูปร่างลักษณะคล้ายๆหอยสังค่ะ ก็จะอยู่พบเจอมากบริเวณชายฝั่งทะเลอ่าวไทยและอันดามันนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอยู่ที่กระบี่และพังงาค่ะ คือจะบอกว่าถ้าใครยังไม่ได้กินหอยชักตีนนะคะ เหมือนมาไม่ถึงกระบี่เลยค่ะ ตอนนี้ขับรถเล่นค่ะ อยู่ที่อ่าวนาง มีนักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างชาติเยอะแยะเลย ค่ะ วันนี้นะคะจะมากินข้าวที่ร้านวังทรายซีฟู้ดค่ะ อยู่ตรงหาดนพรัตน์ติดกับอ่าวนางด้วยนะคะ วันนี้สั่งเมนูปลากระพงราดน้ำปลา ไม่สั่งไม่ได้เลยค่ะ เมนูโปรดของแตงใบเหลียงผัดวุ้นเส้นไข่ค่ะ อีกเมนูที่สั่งค่ะ ก็คือทอดมันกุ้ง เห็นในรีวิวเขาว่าอร่อยเลยต้องสั่งลองมาทานกันค่ะ ตอนนี้อยู่สนามบินกระบี่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวจะกลับกรุงเทพแล้วนะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตาม Tangmo Go นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้าค่ะ